สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำผัด ยากิโซบะ เจนะคะ หรือหมี่เหลืองเจเนาะก็จะเรียกได้สองชื่อนะคะ ถ้าไม่ใช่เทศกาลกินเจเขาก็จะเรียกยากิโซบะเนาะ ก็ จะมี เส้น หมี่เหลืองนะคะ อันนี้เป็นเส้นเจเนาะพี่อ้อยซื้อมากิโลหนึ่งอันนี้แบ่งออกมา แต่ไม่ได้ผัดหมดนะคะ แล้วก็ จะมีเห็ดหอมนะคะ ขึ้นช่าย น้ำส้มสายชู น้ำเห็ดหอม ผักที่จะใช้นะคะ ก็จะมีแครอทกะหล่ำคะน้า ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะใส่พริก ถั่วป่นกับมะนาวเนาะ ก็ตอนนี้มา เจียวเห็ดก่อน พี่อ้อยเรียกว่าเจียวเห็ดเพราะว่า เห็ดจะต้องคั่วให้เขาเหลือง พี่อ้อยใช้เห็ดหอมแค่ดอกเดียวเนาะ เพราะว่าผัดจานเดียว ทานเยอะๆเบื่อ เครื่องปรุงของเขาก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ จะมีน้ำตาลทรายเนาะ แล้วก็พริกไทย ซุปผงเห็ดหอม ซอสฝาเหลืองนะคะ ของพี่อ้อยเคยเนาะเคยตอนนั้นลูกซื้อมาให้เป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าเขาเป็นฝาเขียว มันมีความรู้สึกแบบ มันที่จริงมันไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างนะคะ เพราะว่าเป็นซอสเหมือนกันทำมาจากถั่วเหลืองเหมือนกัน แต่พอเป็นฝาเขียวปุ๊บความรู้สึกของเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ <laughs> รู้สึกว่ามันไม่ใช่ ความรู้สึกมันแตกต่างไปจากฝาเหลืองทันทีเลย เจียวเห็ดหอมแล้วนะคะ ก็จะ ใส่เส้นหมี่เนาะ ไว้ผัดจานเดียวนะคะ จะไม่ใช้เยอะ เดี๋ยวนี้ปีนี้กิโลละ60นะคะ ปีนี้กิโลละ60คือขึ้นเนาะปีที่แล้วยัง50บาทเอง ใส่น้ำซุปเห็ดหอมนะคะ เพื่อให้เส้นเขานิ่ม แล้วก็หอม เขาจะหอม อีกตัวหนึ่งที่อ้อยลืมก็คือ จะมีเป็นซีอิ๊วดำเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอหาซีอิ๊วดำนะขวดหายไปไหนเอ่ย แป๊บนึงนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะเป็นซีอิ๊วดำเนาะ พี่อ้อยที่บ้านจะใช้ส่วนใหญ่พวกซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะคะก็จะใช้เป็นของตาเด็กเนาะ อันนี้นะคะพอเขานิ่ม นะคะแล้วก็ พี่อ้อยจะใส่น้ำส้มสายชูเนาะ กะเอาเท่าที่เราทานได้นะคะเพราะว่าความเปรี้ยวความหวานอะไรมันก็อยู่แต่ที่ตัวเราเนาะ ว่าเราชอบรสชาติขนาดไหน ใส่ซอสฝาเหลืองนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำใส่ลงไปนิดเดียวพอนะคะไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวดำมากเกินไปไม่น่าทาน ก็ใส่ซุปผงนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะไม่ถึงครึ่งช้อนเนาะ ก็ ไทย อันนี้เป็นน้ำมันนะคะที่พี่อ้อยใช้ทอดเต้าหู้ตอนนั้นเนาะ ก็เอากลับมาใช้ได้เพราะว่าพี่อ้อยจะใช้น้ำมันแค่2 ครั้ง จะไม่ใช้เกิน3เนาะ ทอดถั่วทอดเต้าหู้ ทิ้งก็เสียดายค่ะ แต่ไม่ใช้เกิน3 ครั้งแน่นอน ใส่น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ใส่ผักเลยนะคะทุกอย่างเลยเนาะ ผัดหมี่นี่ต้องผักเยอะๆเลยนะคะถ้าผักน้อยไม่อร่อย พี่อ้อยบอกเลยว่าถ้าผักน้อยไม่อร่อย มันจะเลี่ยน เหมือนเรากินแต่เส้นเนาะ เมื่อก่อนขายใช้ หมี่เหลืองนะคะตอนขายเทศกาลเจเนาะ ประมาณ30 โลพี่อ้อยขายแป๊บเดียวเพราะว่ามันจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ด้วย ใส่เห็ดหอมเลยค่ะ เห็ดหอมที่เราทอดไว้เมื่อกี้เนาะ พอผักสุกนะคะก็ใช้ได้เนาะ มีพวกนี้นะคะเวลาผัดถ้าผัดไฟแรงๆนะคะจะอร่อย เขาจะหอมเนาะ นี่พี่อ้อยใช้ไฟแรงสุด เตาเป็นเตาอินฟราเรดนะคะ ก็เลยไม่มีควันไฟขึ้นมาเนาะ เสร็จละเดี๋ยวพี่อ้อยขอหยิบจานก่อนนะ ได้จานมาแล้ว ใส่หมี่ลงจานเลยค่ะ ใช้เทไม่ได้ตักเดี๋ยวจะบอกพี่อ้อยเอ๊ะ บอกตักหมี่ทำไมเทเนาะ ว่าทำไมไม่เห็นเส้นเลย เพราะพี่อ้อยเป็นคนชอบทานผัก <laughs> เป็นคนชอบทานผัก ก็จะเห็นผักเยอะหน่อยเนาะ จะเป็นคนเน้นผักแต่ไหนแต่ไรนะคะจะไม่ค่อยทาน พวก เส้นเท่าไหร่ ถ้าเราไปซื้อถ้าไปสั่งตามร้านทานนะคะ ก็คือ ลูกชายจะทานกับพี่อ้อยเนาะแล้วก็จะทาน2คนพี่อ้อยก็จะเป็นคนเลือกผักมา เป็นคนเลือกผักมาทานเองแล้วก็ลูกชายก็จะเป็นคนทานเส้น นะคะ ใส่ถั่วป่นนะคะแล้วก็มะนาว แล้วก็ ใบครึ่งช่ายนะคะใบครึ่งช่าย เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆง่ายๆเองนะคะไม่ยากเลยเนาะซื้อมาผัดเองก็ได้เนาะถ้าที่บ้านทานหลายๆคนนะคะซื้อหมี่1กิโลนะคะพี่อ้อยแนะนำเนาะซื้อหมี่1กิโล กะหล่ำ ประมาณ1หัว1หัวที่ใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็มีผักคะน้าเนาะผักคะน้าแครอทนะคะแล้วก็ใบครึ่งช่ายนะคะใบครึ่งช่ายถ้ามีเห็ดหอม ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะเอาตามที่เราพร้อมนะคะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ที่สำคัญเลยก็ต้องมีเป็นถั่วป่นนะคะถั่วป่นเนี่ยใส่ลงไปเขาจะทำให้หอมนะคะเวลาบีบมะนาวลงไปถั่วป่นแล้วปรุงพริกป่นลงไปเนี่ยเขาจะหอมแล้วก็ รสชาติก็จะได้เผ็ด เค็มนิดๆนะคะ แล้วก็หวานหน่อยๆนะคะ แล้วก็มันด้วยถั่วนะคะ แล้วก็หอมพวกเครื่องปรุงนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ ผัดหมี่ ยากิโซบะเจนะคะ หรือหมี่เหลืองเจเนาะ1 ปีก็จะมีทาน1ครั้งเท่านั้นเองนะคะ พวกบะหมี่พวกนี้เนาะแต่ว่าถ้าเราไปตามร้านอาหารญี่ปุ่นหรือไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีขายเนาะแต่ก็จะทำไม่เหมือนที่เราทำใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ